สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วได้นำเสนอไม้ผลแล้วก็ไม้ผักสวนครัวนะคะ วันนี้ก็จะมีไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ไม้ดอกต้นใหญ่ๆก็จะมาปลูกไว้ในกระถางอะค่ะ ก็เลยจำกัดต้นให้ดูเล็กลงแล้วก็สวยงามอะค่ะ ต้นเฟื่องฟ้าสาวิตรีเนี่ยนะคะ เขาจะมีความโดดเด่นที่ใบอะค่ะ ใบเขาจะสวยงามแล้วเวลาออกใบออกมานะคะ ก็จะดูเป็นชั้นแล้วก็สวยค่ะ ยิ่งมีดอกประดับออกมาด้วยยิ่งสวยงามอะค่ะ ต่อมาก็เป็นต้นยี่เข่งนะคะ ยี่เข่งต้นนี้นะคะ ตอนซื้อมาก็จะมีความสวยงามน้อยที่สุดเลยล่ะค่ะ แต่พอนำมาปลูกแล้วมีดอกนะคะ เขาจะมีดอกดกมากเลยนะคะ ต้นเล็กๆนะคะ เพราะว่าจำกัดปลูกไว้ในกระถางนะคะ ด้วยเนื้อที่แล้วก็สถานที่นะคะ เป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะคะ ก็เลยต้องจัดไว้ในกระถางอะค่ะ แต่เวลามีดอกแล้วจะสวยงามมากเลยนะคะ ดอกจะดกทั้งต้นเลยล่ะค่ะ สีหวานมากนะคะ ใครเห็นใครก็ชอบแล้วก็จะถามว่าต้นอะไรนะคะ แต่น้องชื่อยี่เข่งอะค่ะ สวยงามนะคะ ต่อมาเป็นรักแรกพบนะคะ รักแรกพบก็เป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่แนะนำว่าให้นำมาปลูกนะคะ การปลูกไว้ในกระถางก็สวยงามไม่น้อยนะคะ รักแรกพบจะเป็นต้นไม้ที่ต้นใหญ่แล้วทุกครั้งที่เวลาเขามีดอกนะคะ ดอกจะดกมากเลยค่ะ ดอกถือว่าบานสะพรั่งนะคะ สวยงามนะคะ สีที่โดดเด่นที่สุดก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ดอกนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูกับสีแดงนะคะ ถ้าดูกันคนละครั้งก็จะแยกไม่ออกนะคะ นอกจากมาปลูกด้วยกันแล้วก็จะรู้ว่านี่คือสีชมพูแล้วก็นี่คือสีแดงค่ะ สีแดงก็จะออกแดงแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะไม่แพ้กันเลยนะคะ เวลาปลูกเวลามีดอกอะค่ะ ตอนนี้ดอกสีเหลืองก็เพิ่งจะโรยไปนะคะ ก็เหลือสีแดงกับสีชมพูไว้ให้ได้ชมกันตอนนี้นะคะ ดอกชวนชมก็เป็นไม้ดอกอีกชนิดหนึ่งอะค่ะ ที่ ออกดอกแล้วสวยงามผ่อนคลายความร้อนได้นะคะ เพราะน้องชวนชมจะชอบแดดที่จัดจ้ามากค่ะ ทุกครั้งที่เราอยู่กลางแดดร้อนๆนะคะ ดอกชวนชมไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง สีแดง สีขาวนะคะ สีชมพูนะคะ จะทำให้เราดูแบบว่าไงอะสดชื่นมาก คลายความร้อนไปได้เยอะเลยอะค่ะ ขออภัยนะคะ ชวนชมสีเหลืองยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ ต่อมาก็เป็นดอกแพงพวยนะคะ แพงพวยก็เป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งอะค่ะ ท่านผู้ชมที่เป็นดอกไม้ที่สู้แดดแล้วก็ทนกับความร้อน สามารถปลูกไว้กลางแดดได้เลยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ดอกกระดังงา ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งค่ะที่จะมีกลิ่นหอมเย็นๆอ่อนๆนะคะ เวลาออกดอกดกๆสะพรั่งเหมือนกันนะคะ ดูสวยนะคะ เวลารดน้ำตอนเย็นนะคะ จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ เปิดเพลงฟังเบาๆค่ะ ก็จะทำให้รู้สึกสดชื่นสบายใจอะค่ะ ทุกครั้งที่กลับมาจากทำงานนะคะ การผ่อนคลายจากการที่ได้ทำงานประจำนะคะ มารดน้ำต้นไม้แล้วได้กลิ่นหอมอ่อนๆของต้นไม้ไทยๆเรานะคะ จะทำให้รู้สึกสดชื่น เย็นใจสบายอะค่ะ เนี่ยแหละค่ะ เวลาออกดอกมากๆนะคะ ดอกกระดังงาเนี่ยค่ะ จะเป็นพวงๆเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะ ตอนนี้ก็ร่วงโรยไปบ้างแล้วนะคะ ก็เหลือไว้ไม่กี่พวงละค่ะ พอต้นเล็กนะคะ ด้วยปลูกไว้ในกระถาง ดอกกาละเวกเนี่ยค่ะ เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมเย็นมากเลยนะคะ แค่ดอกเดียวก็หอมไปทั่วบ้านเลยล่ะค่ะ แต่ถ้ามีดอกดกๆทั้งต้นพร้อมกันนะคะ ก็จะค่อนข้างฉุนนะคะ แต่คนที่ชอบนะคะ ก็ เคยแพ้ดอกกาละเวกเหมือนกันนะคะ เมื่อก่อนเนี้ยที่เขาออกดกๆมากๆอะค่ะ กลิ่นจะแรงมาก แต่ถ้าดอกเดียวหรือ2ดอกนะคะ ก็จะชอบดมนะคะ จะมาวางไว้ตามมุมบ้านนะคะ กลิ่นเขาจะหอมเย็นๆอ่อนๆนะคะ ทำให้สดชื่น แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่อยากจะเด็ดนะคะ เวลาออกดอกสวยงามนะคะ ดอกเล็บมือนางอะค่ะ เป็นดอกไม้ที่เวลาออกดอกทั้งต้นก็สะพรั่งแล้วก็สวยทั้งต้นเลยล่ะค่ะ แต่ตอนที่มาถ่ายคลิปเนี่ยนะคะ ก็จะเหลือไม่กี่ดอกแล้วนะคะ เนื่องจากว่าถึงเวลาที่จะต้องร่วงโรยไปนะคะ แต่ดอกก็ยังสวยงามให้เรามองนะคะ เวลาออกใหม่ๆก็จะเป็นสีขาวอะค่ะ เวลาอยู่ไปสักพักก็จะออกเป็นสีชมพูนะคะ ก็ปลูกรวมๆไว้กับต้นโมกอะค่ะ ดอกโมกก็เป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีกลิ่นหอมเย็นๆตอนเวลาเย็นนะคะ กลิ่นจะหอมอ่อนๆ คล้ายๆตระกูลเดียวกับพวกกระดังงา พวก เนี่ยค่ะ โมกเนี่ยค่ะ หรือไม่ก็ทิวานนะคะ กลิ่นของเขาจะหอมเย็นชื่นใจอะค่ะ สดชื่นนะคะ เวลาเรากลับมาจากทำงานประจำที่เราทำอยู่นะคะ มายืนรดน้ำแล้วก็จะรู้สึกสดชื่นเย็นสบาย อันนี้เป็นดอก เอื้องไหมนาค่ะ เป็นดอกไม้ที่สามารถปลูกไว้ในที่แฉะๆได้นะคะ ออกดอกแล้วสวย ขออภัยค่ะ ออกดอกดอกจะสวยนะคะ เห็นว่าดอกนี่ก็จะทานได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าปลูกไว้จำนวนน้อยก็จะไม่ค่อยได้นำมาทานนะคะ เอื้องไหมนาก็จะชอบที่ชื้นแฉะแล้ว แต่เราก็สามารถปลูกไว้ในกระถางได้อะค่ะ ที่ปลูกไว้ที่บ้านนี่ก็จะปลูกไว้ในกระถางค่ะ แต่น้องจะชอบน้ำก็รดน้ำค่อนข้างบ่อยอะค่ะ เวลาออกมาสีแดงสดสวยอะค่ะ เวลาออกดอกหลายๆดอกนะคะ จะดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ทั้งเวลาตัดกับใบเลยนะคะ ในดอกก็จะมีเดี๋ยวมีกลีบดอก ในดอกที่เป็นช่อแบบนี้นะคะ ก็จะมีดอกเล็กๆแตกออกมาเป็นเกสรอีกนะคะ ดอกเข็มนะคะ ดอกเข็มก็จะมีหลายสีหน่อยนะคะ ดอกเข็มก็จะมีสีเหลืองสีแดงนะคะสำหรับดอกนี้ก็สีเหลืองยังไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมีสีชมพู ดอกเข็มนี่ถ้าจะ เป็นเหมาะจะเป็นของขวัญให้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ แต่ด้วยส่วนตัวแล้วนะคะ ชอบทุกสีทุกดอกไม้นะคะ ก็เลยไม่จำกัดว่าจะเกิดวันไหนแล้วก็จะปลูกไว้หลากหลายเลยล่ะค่ะ จะมีดอกเข็มสีแดงก็จะโดดเด่นหน่อยนะคะ เวลาล้อลมตอนเย็นๆนะคะ ค่ะ เวลาเราเดินออกกำลังกายตอนเย็นๆรอบๆบ้านนะคะ แล้วก็จะมีลมโชยมานะคะ เมื่อเห็นดอกไม้ล้อลมนะคะ พวกดอกเข็มดอกอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ จะทำให้รู้สึกสบายใจนะคะ พอฟังเพลงจะทำให้มีแรงบันดาลใจในการเดินออกกำลังกายได้อีกด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเขาเรียกว่าสีโอรสใช่ไหมคะ ดอกนี้ต้นนี้ก็จะมีดอกค่อนข้างดกทั้งต้นเลยล่ะค่ะ ออกพร้อมกันก็ดูสะพรั่งเหมือนกันนะคะ สวยมากเลยล่ะค่ะ สีแดงก็ตอนที่ถ่ายมาน้องก็ยังเพิ่งเริ่มจะออกนะคะ ยังไม่ค่อยสะพรั่งเท่าไหร่ แต่ทุกสีก็สวยงามถูกใจที่สุดเลยล่ะค่ะ เมื่อเรานำมาปลูกนะคะ รดน้ำ เวลาลมมาโชย อ่อนๆนะคะ ก็จะทำให้เวลาเขาล้อลมนะคะ จะดูสดชื่นสดใสใช่นะคะ หรือไม่ก็ เวลาที่ พัด ขออภัยค่ะ แต่เมื่อเวลาแดด จ้าๆหรือแสงแดดเจิดจรัสก็ทำให้ดูเย็นตาไปอีกแบบนึงล่ะค่ะ นี่คือดอกทิวานะคะ ทิวาก็เป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ยิ่งเวลาตอนเย็นๆนะคะ ดอกทิวาก็จะโชยกลิ่นเหมือนคล้ายๆ ประเภทเดียวกับพวกกระดังงาหรือไม่ก็ดอก กาละเวกอะค่ะ ดอกทิวานี่ก็อีกชนิดหนึ่งอะที่มีกลิ่นหอมโชยอ่อนๆ เวลาตอนเย็นเรายืนรดน้ำเขานะคะ กลิ่นหอมโชยมาแตะจมูกหรือไม่ตอนเช้าๆนะคะ เวลาเราตื่น มาตอนเช้าๆเปิดประตูบ้านออกมานะคะ ปลูกไว้บริเวณรั้วหน้าบ้านนะคะ เวลามายืนรอใส่บาตรพระตอนเช้าเนี่ยค่ะ ดอกทิวาก็จะโชยกลิ่นหอมให้เราชื่นใจอะค่ะ มีความรู้สึกสุขใจแล้วก็สดชื่นนะคะ ยามเช้าๆนะคะ ยิ่งพอเวลาแสงแดดอ่อนๆนะคะ แล้วก็ลมโชยๆนะคะ แถมท้ายด้วยดอกพุดนะคะ อันนี้น่าจะเป็นพุดแคระนะคะ ต้นเล็กๆอะค่ะ ปลูกไว้แล้วก็จะมีเวลาใบเขาจะสีเขียวนะคะ สีเขียวนี่จะทำให้เรามีการผ่อนคลายสายตาได้ดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ แล้วยิ่งเวลา น้องออกดอกออกมานะคะ จะตัดกับสีเขียวนะทำให้รู้สึกสดชื่นไปอีกแบบนึงอะค่ะ อันนี้ปลูกไว้เป็นเหมือนเป็นไม้ประดับรั้วนะคะ ปลูกไว้รอบๆรั้วบ้านอีกทีหนึ่งอะค่ะ จะทำให้ดูสวยแล้วก็มีความสวยงามสดชื่นมากเลยนะคะ เวลาเดินเล่นผ่อนคลายหรือก็เวลา ประดับสายตาจากการที่ รอบๆบ้านเราอะค่ะ เนี่ยค่ะดอกพุดมีความสุขในทุกๆวันแล้วก็ในทุกๆวันมีแต่ความสุขไปกับยศยุพรรณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับยศยุพรรณด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าจะนำเสนอไม้มงคลที่ปลูกไว้รอบๆบ้านนะคะ